ร้อนมาก
สวัสดีทุกคนวันนี้ Mesa จะพาทุกคนไปเก็บบลูเบอร์รี่ป่ากันแล้วก็เตรียมถังเตรียมรองเท้าบูทแล้วก็ที่ตักไป ตอนนี้มาถึงป่าบลูเบอร์รี่แล้ว ป่าก็อยู่ใกล้ๆบ้านที่ Mesa อยู่นี่แหละแล้วมีที่จอดรถสะดวกสบายด้วยแล้วแล้วก็มันใกล้บ้านคน ไม่น่ากลัว อันนี้วิธีการเก็บ Mesa ก็จะสลัดสลัดก่อนเพื่อให้พวกเศษใบไม้เศษอะไรมันออก แล้วก็ถ้าบลูเบอร์รี่ที่มันสุกมากมันก็จะหล่นไป เราก็จะได้ลูกที่มาสวยๆ แล้วก็สมบูรณ์ การเก็บบลูเบอร์รี่ป่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะทุกคน มันทำให้เราปวดหลังมากๆ เพราะว่าต้นมันอยู่ต่ำมาก การที่เราจะเก็บได้แต่ละถังนี่คือต้องใช้เวลานานมากเลยนะ ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง แต่ถ้ามันเยอะหรือว่าลูกมันใหญ่เราก็จะเก็บได้เร็วขึ้น แต่ปีนี้คือบลูเบอร์รี่มันก็เยอะนะ แต่บางที่มันก็ยังน้อยอยู่แหละ ฝนมันก็เพิ่งตกมา บางที่มันยังไม่สุกดีเลยนะ ตรงที่ Mesa ไปเก็บมันก็มีที่สุกกับไม่สุก เราก็จะเลือกอันที่ลูกใหญ่ๆ เพราะว่ามันจะได้ไม่เปลืองแรง ถังแรกผ่านไปนี่คือไม่เหนื่อยเลยนะ มันจะแบบว่าเออกำลังสบายๆอยู่เลยนะ พยายามมากไม่ให้ต้นมันหลุดออก เพราะว่ารากมันไม่ได้ติดลึกไง
นี่ Mesa ตักได้สองถังแล้วมาตอนแปดโมงครึ่งตอนนี้ประมาณ เที่ยงหรือบ่ายโมง เดี๋ยวดูก่อนนะ จะบ่ายโมงแล้ว เดี๋ยวกินข้าวก่อนแล้วค่อยไปตักต่อ อันนี้เสื้อเปียกหมดแล้วเนี่ย อาหารเอามาด้วย นี่ Mesa จะให้ดู นี่ถังแรก นี่ถังที่สองตักแบบเต็มๆเลยนะกินข้าวก่อนทุกคน แบบร้อนมาก แต่ว่าวันนี้ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะ แต่ว่าใส่เสื้อแขนยาวมันร้อน วันนี้อากาศก็มีลมพัดเย็นในป่า ไม่ค่อยร้อนมาก
เมษากินข้าวเสร็จเมษาก็มาเก็บต่อ คืออยู่ในป่าเนี่ยประมาณ หกชั่วโมง เมษาเก็บได้ประมาณสองถังครึ่ง เพราะว่าไม่ไหวแล้ว ก็เลยหยุดเก็บ
ไม่ไหวแล้วทุกคนเหนื่อยมาก กลับบ้านไปทำความสะอาดบลูเบอร์รี่อีก ได้แค่สองถังครึ่งเองแบบ มันล้าแล้วอะ เนี่ยสามสองถังครึ่ง
ตอนนี้เมษาก็มาถึงบ้านแล้ว จากนั้นก็เปลี่ยนเสื้อผ้ามาทำความสะอาดบลูเบอร์รี่กัน การทำความสะอาดบลูเบอร์รี่นะ เราต้องเขย่าเขย่าให้เศษใบไม้ เศษกิ่งไม้มันหล่นลงไปแล้ว ลูกเล็กๆก็ให้มันหล่นลงไปเหมือนกัน จากนั้นเราก็เด็ดขั้วออก เพราะว่าบางคนที่เขารับซื้อนะ เขาจะไม่ชอบให้มันมีขั้วหรือมีเศษสกปรก แล้วเราก็จะขายได้ราคาดี คือเราใช้เวลานานมากในการเก็บ นี่สะอาดแล้ว จากนั้นก็ใส่ในถังที่สะอาด เสร็จแล้วหนึ่งถัง
เสร็จแล้วหนึ่งถัง
เตรียมส่ง
โอ้เหลืออีกตั้งถังครึ่ง
วันนี้เมษาเอาไปส่งสองถังให้เพื่อนที่ทำงานได้ถังละห้าสิบยูโรนะ สองถังก็หนึ่งร้อย วันนี้เมษาก็ไปก่อนนะทุกคน เจอกันคลิปหน้า